สวัสดีครับผมก็มาเปิดกล่องกันดีกว่านะครับนะใน New C นะครับผมช่วงนี้ก็ ฝนตกบ่อยนะครับ สุขภาพ อาจจะไม่แข็งแรงนะถ้าเกิดใครไปตากฝนอะไรอย่างนี้นะก็ดูแลทุกสุขภาพตัวเองด้วยนะครับนะก็เดี๋ยววันนี้จะมาเปิดกล่องนะครับนะ หลังจากที่ไปฉีดวัคซีนมาวันนี้นะครับไปฉีดวัคซีนมาแอตตานะครับเข็มที่3 2เข็มแรกเป็นซีโนแวคนะครับ แล้วก็เลยแบบว่ามาล้างความเกลือออกจากเส้นเลือดที่ฉีด แอสตราเซเนกาเข้าไปนะครับนะ ก็มาลุยกันดีกว่านะครับนะ เหมือนจะไข้ๆนะครับ โอเคเปิดกล่อง battle ปัจจุบันก่อนแล้วกันนะครับว่า มันจะได้ของดีๆไหมโอ้ M4 แจ๋ว ขอ battle M4 กล่อง battle ก็จะมีเยอะหน่อยเพราะว่าราคามันจะถูกมากนะกล่องประมาณ 500,000 เอง ก็ไม่รู้ว่าจะมี heavy โผล่มาหรือเปล่านะครับนะ มีมีดโอ้โห ฟาร์มาส มีด นี้ก็แบบว่าเป็นมีดกากๆคือ M9 ที่มันจะออกโคตรเยอะออกเยอะสัตว์ ดูดิ K9 ครับ ปืนพก ดับ โห Infinity บ้างไงวะ K9 ครับ FN Flow ขวาน custom ครับ ดาบ custom ดาบ K9 ครับ ช่วงนี้รู้สึกว่า heavy มันจะออกยากนะแบบทุกกล่องเลย เปิดไปเลย VS Compact มา เอ้ย MI มีแล้ว K9 ครับ โคตรยาก Heavy ปีกนี่ไม่หวังเลยกล่องนี้ไม่เคยได้ กระเป๋าโอ้มิลิมีแล้ว custom ครับ รู้สึกจะออกจากของซ้ำๆเนาะ VS มันมีอะไรบ้างวะกล่องนี้ VS โอ้ เปิดกล่องนี้ดิอ่ะ ปึ๊บไป IMI M4 AA ครับ มีด โอ้โหเกลืออยู่นะนี่โอ้ไอ้บ้า รู้สึกว่าเฮฟวี่ออกยากนะกล่องใหม่เนี่ย มันก็ไม่ใหม่เลยแหละ K9 เคตายครับ ปืนพก MTV ปืนพก ปืนพกปืนพก SVD โอเคเปิดไปหมดละ เหลือกล่องนี่แหละปัญหานี่แหละ ฮึบ เคไหน แต่กล่องโคตรสวย Infinity โคตรชอบเลย กล่องสวยจริง แต่ของเกลือจริง ยิงอ่ะ พับ custom ว่ะ ปีก 2,000M มาดิวะ เออ ปีก 2,000M มาดิ เออ ไม่มา 10 กล่องสุดท้าย custom ครับ เดี๋ยวไปเปิดในเกมบ้างเนี่ย เหลือกี่กล่อง 1 2 3 4 5 6 7 8 กล่อง ผมไปเปิดหน้าตัวละครสัก5แล้วกัน ผมจะซื้อกล่องไอ้นี่เพิ่มอีก กล่องนี้แล้วกัน โอเค เดี๋ยว5กล่องเดี๋ยวไปเปิดหน้าตัวละครกันนะครับนะ มาเปิดกันต่อนะครับ เปิดกันต่อ ผมมีกล่องนี้อีก9กล่อง กล่องนี้มันมีแบบ R93 เกาะเหล็ก เฮฟวี่แม่งออกยากชิบหายเลย เปิดไปเลย9กล่อง ไม่ได้ เฮฟวี่ เฮฟวี่ออกโคตรยากเลยกล่อง BATTLE อันนี้ โอ้โห ปืนพกครับ ไอ้บ้า MTV ครับ custom ก็ได้ยากนะเนี่ย จริงๆ พูดถึง custom SVD ได้อยู่เนาะ FVD นิดเดียวอ่ะ ไม่หยุดให้ มีคนบอกว่าเปิดแบบนี้ลายหัวนะ แต่ผมว่าแบบนี้มันได้ลุ้นกว่าเว้ย แต่ว่าไม่ได้ลุ้นละ หมดละ โอเค Infinity ต่อเลย โอ้โห เฮฟวี่ โห ตาย เปิดอย่างเงี้ยตาย เกลือดิ โอเค กล่องสุดท้าย โอเคครับ ก็ สรุปคือเกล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 ือนะครับนะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวไปแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เป็นคลิปอะไรก็ ฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยเด้อ